โอ้ย เอามาบ่ถึง 30 นาทีครับ เรียบร้อยแล้วคันนี้ สามตัวงัวผู้ เรียบร้อยเบิดแล้ว คือสิแม่นถอยออกมาส่งงัวกัน ขึ้นงัวให้เจ้าใหม่ครับ ยังไปจับเอา ไปใส่เขาเอาอยู่ในป่าว่าซั่นเพิ่นว่า
ไปนะครับ งัวลาดสองคม
ครับ เอาเบิ่งงัวไทยราคาประหยัดครับพี่น้อง
ครับ
สาย
11 โอ้ 12,500 ครับ
ราคาเกษตรกร ส่ำกันบ่ สองคม
แม่นครับ ราคาต่อรองได้ครับ
ลูกตัวผู้ทั้งสอง
แม่น
อะ ตัวนี้ลูกตัวผู้ครับ สิประมาณลูกสองหรือลูกสามนี่แหละพี่น้อง แม่สิสูงอยู่ประมาณ 120 ครับพี่น้อง บวกลบเด้อพี่น้องเอ้ย งัวไทยครับ ผู้ใดหางัวไทยเขาเลี้ยงอยู่พี่น้อง เครื่องอม ลูกตัวผู้ 120 125 บวกลบครับ น่าจะได้ตัวนี้ ตัวนั้นสิ 120 บวกจักหน่อย 120 ประมาณนี้แหละพี่น้อง ทั้งนั้นลูกตัวผู้คือกัน แดงๆ นี่ครับ นี่ โคมแม่แดงกับโคมแม่ขาว เอาจั่งซี้แหละพี่น้อง โคมแม่ขาวนี่ลูกจะใหญ่แหน่จักหน่อย โคมทั้งคุณนี่ลูกน้อยกว่าจักหน่อย เป็นลูกตัวผู้ทั้งสอง เปิดอยู่โคมเท่าไหร่กว่าครับนี่
12,500 ครับ
ราคา
ต่อรองกันได้ครับ
ราคาฮ้องเนาะ
ราคา
ต่อได้ อ่ะ เบอร์โทรไว้นะครับผม
093 ครับ
093
338
338
9451 ครับ
9451 ห้อย
ห้อยอ่างนะครับเด้อ
ห้อยอ่าง ทางใดฮึ
บ้านแพทย์ครับ ตำบล
บ้านแพทย์ คำตากล้า
ครับ
ครับผม เอา ขอบคุณหลายๆ ครับห้อย บ้านห้อยออด แม่นบ่ ทางคำตากล้า
อ่างครับผม
นี่พี่น้อง งัวผู้ห้อยดากเรียบร้อยครับ บ่ได้เอาลงรถเลย ท่อนใส่คันใหม่เลยพี่น้อง ตัวสองกับตัวสามครับพี่น้อง ตัวนี้ได้ยินว่า 17,500 ครับพี่น้อง ตัวนี้ สูงสิ 140 อยู่พี่น้อง ตัวนี้ งัวผู้กำลังตลาดต้องการหลายอีหลีครับพี่น้อง แล้วก็รู้สึกว่าสิขาดตลาดพร้อมพี่น้องนี่ เห็นอยู่บ่ มีงัวผู้พอแป๊บครับ เอามาคราวเดียว เรียบร้อยครับ บ่ได้เอาลงรถครับ แล้วก็มี ได้ยินห้อยดาวว่ามีนายห้างจากที่เพิ่นเคยไปสนามใหญ่ครับ แล่นเข้ามาหาอยู่สนามนี่พี่น้อง ปกติบ่เคยมาครับ มื้อนี้เข้ามาครับ อยู่สนามห้วยหินลาดนี่ แต่ว่าก็บ่ได้ดอกพี่น้อง บ่มีครับ ขาดตลาดอีหลีพี่น้อง เอา ผู้ใดมีงัวผู้ก็เฮ็ดไว้ให้มันอ้วนเด้อ เลี้ยงไว้ให้มันอ้วนมันพีครับพี่น้อง สิเป็นราคาครับพี่น้อง เอา ฝากไว้ครับผม สวัสดีทักทายพ่อแม่พี่น้องที่กำลังรับชมช่องสบายใจฟาร์มอยู่พี่น้อง มื้อนี้วันศุกร์ครับ พาพี่พาน้องมาอยู่สนามบ้านห้วยหินลาดครับ ตำบลหนองแวง อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนครครับพี่น้อง ทุกวันศุกร์ครับ สนามนี้พบพ้อพบกันได้ วันศุกร์ที่ 6 ครับพี่น้อง 6 กันยายน 2567 ขอกำลังใจครับพี่น้อง กดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้สบายใจฟาร์มเนี่ยพี่น้อง ผมลูกตัวแม่ครับ ทางหน้าผม ของห้อยใดผู้นี่ กำลังต่อรองกันอยู่มั้งนั่น บ่ เพิ่นต่อกันอยู่บ่ ผมนี่
เพิ่นให้ 35,500 ผู้เสี่ยว 36 อยู่
โอ้ มองอยากได้ มองสิเอา 36 ให้กันแล้ว 35,500 ครับ คุยกันอยู่นะ แม่ลูก ลูกโตแม่ แม่มันอยู่บ่ล่ะพ่อจอม
ประมาณ 7 เดือนแล้ว
แม่ก็ประมาณ 2 ได้ 3 มันเถาะ 7 เดือนแล้วพี่น้อง อีก 2 เดือนก็ได้รุ่นลูกตัวผู้ตัวแม่ครับ 36 36,000 ครับ หม่องเพิ่นสิปล่อยครับ
เสียโบ้ยังง่วงยังขายหลายว่าบ่ไปเพราะหาบอกว่า
ค่ากันอยู่ 500 บ่ติ
บ่ค่า ครับ ซ้ำเพิ่นเอาแล้วครับ
แล้วมันออก
ก็มีคนถ่าเอาอยู่เดี๋ยวนี้ ผมบ่อยากให้เพิ่นปะ
ผู้มียิ่งแล้วถามอยู่ พ่อใหญ่เจ้ายาก็บอกให้มนต์ยา
โอ้ มีผู้สิเข้ามาต่อคิว
ข่อยก็ต่อเอาลูกหลานพ่อใหญ่สูบ้านห้วยหิน
ครับ
เป็นเพื่อนข่อย เป็นเพื่อนกับพ่อเฒ่าเขา
ต่อให้เพิ่นอยู่ ครับ
เบิ่งข่อยนำแน่พ่อ เพราะว่า
ครับ ครับ
เพราะว่ามันก็บ่แม่นว่าขี้ร้าย ก็บ่แม่นว่างาม ก็พอซื้อกันอยู่
ครับ
ไป อันเด้อ มันจอม
ขายแล้ว 6,000
ไว้แม่นางเด้
6,000 ขาย 36,000
แม่นางมันได้ปีแล้ว
โอ้ สายหูก็มีพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มีสายหู ของเจ้าอยู่บ่เนี่ย
ครับ ครับ ของผมเหมือนละสุดนั่น
สายหูนี่เท่าไหร่สายหูนี่
ผมเปิดไว้ 15 ครับ
15,000 พี่น้อง
ได้เขียวมันจะโชคยังไง
โอ้ย บางงัว 15,000 เปิดเด้อพี่น้อง
ครับ ครับ
สูงสิ 104 อยู่พี่น้องนี่ 140 เครื่องดำ
ครับ ครับ
คอติดด่าง นี่ผู้ใดมักสายหูครับ เอาไปประดับคอก
แม่ลูกก็เปิดไว้ 15 คือกันครับ
15,000 เนาะครับเนาะ
ครับ
ราคาเปิด ราคาแม่ลูก ลูกตัวแม่แดงๆ นี่ คือสิแม่นลูกแรกครับพี่น้องตัวนี้
ครับ
เปิดเท่าไหร่ครับนี่ เปิดเท่าไหร่ก่อนนี่
ผมเปิดไว้ 15
15,000 คือกัน
ครับ ชุดสามนี่ผมอยากได้ 30,000 ต่อรองได้อีกหลายอยู่
ไอ้นี่
คุยกันครับ
เพิ่นคอกเดียวกันบ่
ครับ
นี่พี่น้อง เอายกไปนี่ เปิดไว้ 30,000 คือกัน
ครับ ครับ ลูกแม่ ตัวนั้นก็ลูกแม่ครับ เปิดไว้ 10,500 นั่น
แม่สิสูงประมาณ 127 เกือบ 130 อยู่พี่น้อง 130 บวกลบครับ ลูกตัวแม่ 15,000 แล้วก็ตัวนี้เท่าไหร่ครับ เปิดเท่าไหร่
15,000 ครับ
ฮะ
10,500 สองตัว ลูกแม่
ได้ยินว่า 15,000 บ่แม่น 15,000 เด้อพี่น้อง
ครับ
หมื่นนิดๆ อ่ะ เปิดไว้เปิดไว้พอได้ต่อว่าซั่นเพิ่นว่า
15,000 ครับ ครับ ครับ
สีแดงดีอยู่ แต่ว่าออกงัวไทยครับพี่น้องตัวนี้ ลูกตัวแม่คือกัน แม่ก็สูงอยู่ 120 สิลูกแรก บ่ลูกแรกก็ลูกสองนี่แหละพี่น้องตัวนี้
เกินนี่ดอก
ครับ 10,500 แล้วก็ 15,000 15,000
ครับ ต่อได้หมดทุกตัวครับ
ครับ อ่ะ เบอร์โทรครับผม
098
098
21
21
66
66
478 ครับ
478
ครับ
ฮ้อยใหม่วานอน เอา ขอบคุณหลายๆ ครับ ฮ้อยใหม่
ครับ ครับ ครับ
หมานจักโตอยู่บ่มื้อนี้
ครับ บ่หมานนี่มีแต่มาซื้อติว
โอ้ เอา หมานซื้อ
ครับ ครับ
ครับ เอา
มาถือซื้อรถ
ครับ ครับ โอ้ย ก็ถืกแล้วพี่น้อง เปิดมาก็ 10,500 อันนี้แหม ลูกตัวแม่ นี่ ต่อได้อยู่พี่น้องนี่ อันนี้ก็แม่สูงดี อ่ะ ลูกตัวแม่คือกัน 15,000 ครับ อันนี้ 15,000 สูงๆ นี่ ผู้ใดมักสายหูครับนี่ เอา ต่อเอาพี่น้อง งัวผู้สีใหญ่อยู่สนามบ่มีเลยพี่น้อง นั่นนี่ก็ได้ เห็นอยู่แต่กุดละคำแล้วพี่น้อง งัวผู้ใหญ่ งัวผู้ใหญ่ หรือว่างัวผู้ร้อย 20,000 หมื่นกว่า 20,000 นี่ บ่มีครับ อยู่กุดละคำว่าหั่น มันมีเขาเจ้าก็เอาขึ้นรถแบบเก็บ ฟ้าวเก็บฟ้าวเมี้ยนเรียบร้อยครับ จั่งงัวแม่ตัวนี้กำลังเป็นสัดครับพี่น้อง ขึ้นโคมลูกอยู่นี่ แต่ว่าบ่มี <laughs> งัวผู้นำหมู่นี่มาดมมานี่เลยพี่น้องนี่ โอ้ย บ่มีผู้บ่าวละอีหล่ามื้อนี้ โคมลูกตัวผู้ทั้งสองครับ สายขาวสายดำ ห้อยกำลังมาต่อกันอยู่พี่น้อง สิเอาเท่าไหร่ล่ะปุ้ย
โคมละ 16
ฮะ
โคมละ 16
ซ้ำกัน
โคมนี้ 18
โคมดำ 18 ลูกตัวใหญ่ครับพี่น้อง ลูกตัวผู้
ลูกโคมนี้ 16
โคมแม่สีจำปานี่ 16,000 ลูกแดงเนาะ แม่สีจำปานี่ ราคาต่อได้
ต่อรองได้
ครับ
นิดหน่อย
ได้จักหน่อย หลายๆ บ่ได้บ่
มันหมิ่น มันหมิ่น
เอาหยอกห้อยปุ้ยครับพี่น้อง เปิดมาก็ผมว่ามันถืกแล้วพี่น้องเอ้ย
ละหมื่นกว่าบาท
ครับ แม่สีกาบไลนั่นแม่สูงอยู่ประมาณ 135 ประมาณนี้
ประมาณ
ครับ ทั้งนี้ก็สิประมาณ 130 ครับ โคมดำนี่ ลูกใหญ่ครับ ลูกตัวผู้ เท่าใดก็ 18 โคมดำ อ่ะ โคมแม่จำปานี่ 16 อ่ะ เบอร์โทรไว้นี่ล่ะ
093
093
5199
5199
286
286 ห้อยปุ้ย กุลคำ อ่ะ สิเอากลับแล้วบ่
สิกลับแล้วครับ มันบ่มีคนซื้อบ่ได้
บ่คือ
กลับไป
ครับ มีห้อยมาให้กันกะรอด <laughs> ขาด ครับ ไปไป เอา พี่น้องก็โทรมาสอบถามเบิ่ง อ่ะ ถ้ามักนำน้องปุ้ยเพิ่น
ลูกคนนี้ด้วยครับ
ได้แล้วบ่ ครับ ไปใส่ละ
แม่นางครับ เพิ่นสิเอาเท่าใดล่ะนี่ เอาก็ห้อยครั้งกันเด้ <laughs> สูง 145 ครับ แม่นาง โอ้ คือฮู้ให้ล่ะ ครับ ว่ามันเต่าครับพี่น้อง ลูบหูลอยๆ อยู่นี่ เครื่องดำ เครื่อง
เฮ้ย จังเลยเนาะ เขาบ่ได้ไปซื้อ
22 ตัวน้อยก็ 22
ตัวใหญ่นะ มึงกล้าขายบ่
ขาย
เจ้าเดียว
เอ้า ได้ยินห้อยเพิ่นฮ้องใส่กันว่า 22 ว่าซั่น 22,000 ครับตัวนี้ ได้ ก็ได้ยินว่า 22
มันบ่ขาย มันคุยซื่อ
25 ตัวนี้
โอ้ยเว้าก็กี้
นี่ละแม่อันบักลอกโคแต่เก่าเด้อ
เออ
ครับมันได้น้องแล้วผมขายน้องมันอีกแล้ว
ครับ ตอนนี้เป็นยังไง
ตอนนี้ท้องว่างครับ
ท้องว่าง
แม่น
ลูกโตต่อไปลูกที่ไหนที่สามบ่
ลูกที่สี่
ที่สี่
ครับได้ลูกสุปี
สูง145
ครับ นี่ละแม่ล็อกโคก็ขึ้นไปสมัยงัวแพงเปิดไป150,000ก็สิเห็นตัว
ครับ ครับ แม่พันธุ์แม่บอกทรงลูกโก้
แม่นครับ
ให้ลูกโก้ทุกตัว
ครับ
เป็นยังไงคือเอาเพิ่นปล่อยออก
มันหลาย
หลาย <laughs> ระบายออก
ประมาณ 50อยู่นี่
50ตัว
ครับ
ใครอยู่ดอกหมองเลี้ยงไร
2 ไร่
ฮะ จักไรเกาะ
2 ไร่แต่ว่าเพียงเบิดแล้ว2-3 พันนะ
เท่าใดก็บ่อังบ่เอียว่าตีถิ่มไว้ให้
โอ้ยครับ
เฟือง บ่ว่าแล้ว
เศร้าแล้ว10กว่า
งัว50 60ตัว
ครับ
เครื่องดำ
เครื่องดำช่วงลูก
ทรงลูกโก้
แม่นโหจนผมเก็บไว้นี่
ผลงาน
ได้ลูกตัวที่สาม
ครับ
ตัวที่สี่ถ้าไปยังบ้านผสมนะครับ
ครับพี่น้องก็ไปครับไปสมบ่
ลูกเพิ่นเพิ่งขายไป
เปิดเท่าใดก่อนเปิดราคาเปิด
เศร้าหา
กะ
ได้ก็รูปแล้วเอาให้มันดังรถ
ต่อได้อยู่
จักน้อยครับ
อ่ะคุยกันได้เนาะ
ครับ
เอาเบอร์โทรไว้นั่นล่ะ
092
092
860
860
9601 ครับ
9601
ครับ
หอยธงชัยเอาใจได้ละ
ครับ โล
ครับ
นี่ละ
โล
ราคาฝากเลยเกษตรกรครับผู้ใดยังอยากคิดอยาก
ครับ
เอาไปเลี้ยงเด้อบ่แม่นว่าอยากเอามาขายตอนนี้ครับคันอยากเอาไปเลี้ยงไว้สักวันรอเวลาหั่นแนะนำครับแต่ว่าคันอยากซื้อไปขายเลยก็บ่แนะนำ
เพราะว่าช่วงนี้มันซื้อขายยาก
แม่นครับ
ครับ
บ่อยากให้รูปคือกันนะ
ครับ เอาประกันตามนี้ให้เนาะ
ครับแข้งขาประกันตำนี้
ครับย่างดีพี่น้องโบดเข้มๆเลยนะแข้งพี่น้อง
แต่ว่าทางในเฮาก็บ่ฮู้เนาะจะมัน
มันได้กันหลายปานใดล่ะครับเล่หน่อย
13,500ครับ
13,500ขายให้พ่อตวนบ่หรือขายไปล่ะ
เออขายหมอตัว
ครับ พ่อตวนใจเกินร้อยครับพี่น้อง
เออใจเกินร้อยเลย
ขาแดงดุบแดงด่างก็ บ่อันอยู่บ่เซามาสนามน้ำมูตลอด มึงว่า เท่าไหร่ก็เราบ่หัน13,500บ่สเล่ครับพี่น้อง อ่ะ เป็นรถเก่งครับเป็นมวย
มาเดี๋ยว ถ่ายบ่เดี๋ยว ถ่ายรูปก็เอาถ่ายเอาชิดขี้ตาเราก็เนี่ย กล้วยบ้านๆครับกล้วยบ้านๆ104
เบิ่งห้อยยศครับเพิ่นได้ ควายเลี้ยงมาฝากพี่น้อง เป็นจังได๋อุ้งปุ่งอยู่มานหรือ
104มาละ10 เดือน
ฮะ
บ่แม่นเนาะ
หาตัว <laughs> 10 เดือน มันกายคลอดบ่หรือ <laughs> กำลังสิคลอด
ว่าลูกแฝด
7 เดือน
ตอนนี้มัน
มันอยู่
7 เดือน
แม่น อันนี้ลูกมัน ลูก
ประกัน
ลูกตัวเมีย
ประกัน
ประกันมีท้องครับ
เออ ไปทางนั้นประกันมีท้อง ห้อยยศประกันมีลูก
ประกันมีลูก
ครับ 7 เดือนสมโตบ่
ซื้อสองตัวแถมตัวหนึ่ง
สูง 140
104 ลูกแม่
ลูกตัวไหนล่ะลูกเพิ่น
ลูกตัวแม่ข้างหลัง
ตัวแม่ตัวใหญ่
ตัวพุ่นเนาะ ตัวใหญ่เนาะ
ว่าเขาลูกตัวนั้นเขาบ่ซื้อนี่ลูก
นี่ ตัวนี้แถม
ตัวนี้แถม
นี่ลูกตัวแม่ครับ โอ้ ให้ลูกไวเด้อพี่น้องเอ้ย สมไว้ให้ลูกปีต่อปีครับรุ่นนี้ แม่สูง 140 มาน 7 เดือน ข้างนอกลูกตัวแม่
ตัวเมีย
ครับ สองได้สาม เปิดที่ 40,000
ต่อรองได้
ครับ เขานี่เพิ่นหั่นออกบ่
แม่นแม่น
ครับ มันแหลม
แม่ยิงเลี้ยงเพิ่น
ครับ เพิ่นย้าน เพิ่นตื่น
เมียเพิ่นบาดเจ็บสาหัส
ครับ เปิดอยู่ 40,000
แม่นครับ
ต่อได้เนาะ
ต่อรองได้ครับ
เอาเบอร์โทรครับผม
095
095
626
626
1318
13 ยังเกาะ
1318
1318 ห้อยยศคำตะกร้า
ครับ
เอาขอบคุณหลายๆครับห้อยยศ ประกันท้องประกันตำหนิเนาะชุดนี้ ครับผม อ่ะ หางดีด้วยพี่น้อง บ่มีหางดอกครับพี่น้อง เอาฝากไว้ครับผม ชุดลูกตัวแม่สองได้สามครับ คือสิแม่นสมตัวพี่น้องชุดนี้ สมตัวมาบ่ห้อยยศ
สมตัว สมตัว
ผมลืมถาม ห้อยยศ เพิ่นสมตัวบ่
สมตัวครับ
ฮะ สมตัวครับพี่น้อง อ่ะ ฝากพี่ฝากน้องไว้ครับผม ทั้งสนามห้วยหินลาดครับพี่น้อง ทุกมื้อวันศุกร์ครับ สนามน้อยๆครับพี่น้อง มาเลาะมาเบิ่งมาสำรวจเบิ่งสนามน้อยแน่ สนามใหญ่แน่ครับพี่น้อง เอา ก็อย่าลืมครับพี่น้อง กดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมเด้อพี่น้อง ฝากสนามใหญ่ครับ สนามบ้านโคกเจริญสว่างแดนดินครับ มื้ออื่นครับพี่น้อง พบพ้อพบกันได้ เอา สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ
เป็นจังซี่
ป๋า เป็นหยังละมือนั่น
โอ้ มือบ่ โอ้ มันจกผิดหม่อง
โอ้ย ไปจกหอยมา มันเป็นจังซั่นล่ะ <laughs> หอยกัดมือ